เอยโย hello guys what's up dude สวัสดีเหล่าโจรสลัดแล้วก็เหล่าทหารเรือทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอกันอีก เช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวผลมังกรนั่นเองนะทุกคน ซึ่งอันดับแรกเนี่ยผมขอพูดอ่าเรื่องนี้ก่อนครับ ก็คือใครนะครับที่มีผลมังกรถาวรอยู่แล้ว ให้ทุกคนนะครับกดไปหน้าอแล้วเลื่อนลงมาให้สุด นี่มันจะมีโทเค็นอยู่ครับ ซึ่งมันจะเป็นโทเค็นสีทอง ทีเนี้ยมันทำอะไรได้ครับทุกคน ก็คือถ้าทุกคนนะครับกด equip นี่มันก็จะได้โมเดลมังกรเก่ากลับมาเล่นครับ แบบนี้เลย แล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีครับ ก็คือไอเหรียญสีทองอันเนี้ยมันสามารถกด convert ได้ convert เนี่ยก็คือแลกเปลี่ยนครับ นี่สำหรับใครนะครับที่ไม่มีผลมังกรเนี่ยมันจะมีสี่เมนู เมนูอันแรกเนี่ยก็คือทุกคนนะครับสามารถเอาเหรียญอันเนี้ยไปลดราคาผลมังกรได้ สองพันห้าร้อย Robux ครับ เพราะว่ามันจะต้องซื้อใหม่ ห้าพัน โล แต่ถ้าทุกคนอ่ะเอาโทเค็นสีทองอันเนี้ยไปแลกอ่ะก็เสียแค่ สองพันห้าร้อย ครับ ก็ลดลดลงไปครึ่งหนึ่งอ่ะ อืม ประมาณนั้น แล้วก็อ่าเมนูที่สองนะครับ มันจะให้ผลโมจิกับผลผลไฟถาวรมาเลยนะทุกคน น่าจะเป็นถาวรเลยครับ แล้วก็ game pass คือ game pass เนี่ยได้หลายอย่างมาก แทบจะทุกอย่างในเกมแล้วนะทุกคน คือแบบอันเนี้ยค่อนข้างคุ้มครับสำหรับใครที่แบบไม่มี game pass แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นโยรุ แล้วมันก็จะมีคัมภีร์แถมนิดหน่อยครับ mythic สองอัน legend สองอัน อะไรอย่างนี้ ก็นั่นแหละครับทุกคน ลองตัดสินใจกันดู ซึ่งผมเนี่ยไม่แลกครับ เพราะโทเค็นอันนี้มันแบบ มันน่าจะหาไม่ได้อีกแล้วนะ ผมก็เลยแบบยอมจ่าย ห้าพัน ครับ เต็มๆ จุกๆเลย โอเค มา เดี๋ยวผมจะให้ดูครับทุกคน ก็คือหลายๆคนเนี่ยสงสัยใช่ไหมครับว่า เฮ้ย ผลมังกรทำไมมันมีสองร่าง มันต้องไปทำอะไรหรือเปล่าใช่ไหม ไม่ครับ นี่ มันสามารถสวิปได้ครับทุกคน ถ้าทุกคนมีผลถาวรนะ นี่ผมกดใช้ดูครับ เห็นไหม มันก็จะมีให้เลือกครับ ระหว่างมังกรทางซ้ายกับทางขวา ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวมังกรตัวทางด้านซ้ายให้ดูครับ มันเป็นมังกรฝั่งยุโรปเนาะ อันนี้มังกรฝั่งเอเชีย อ่ะ เรียบร้อยครับ แล้วพอทุกคนได้มาแล้วใช่ไหม นี่ไอคอนมันจะเปลี่ยนครับ เห็นไหม แล้วก็ครั้งต่อไปเนี่ย ถ้าเราจะเปลี่ยนเราก็แค่เข้าไปในร้านค้าเหมือนเดิมครับ แล้วก็กดไปที่ผล กดนี่ครับ สวิปไปมา นี่มันสามารถเปลี่ยนได้อย่างนี้เลยนะ โอเคครับ ประมาณนี้ ก็คือไม่ต้องไปทำอะไรทุกคน มัน มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนได้เลยนะ อืม ประมาณนั้น ต่อมาครับ นี่เรามาดูรีวิวกันดีกว่าทุกคน สำหรับผลมังกรนะครับ ก็จะมี เอ็ม วัน ที่ค่อนข้างไกลครับ นี่ ดูทุกคน ไกลมาก ดูดิ โคตรไกลอะ แล้วก็ถ้าใกล้ๆนะครับ ก็จะเป็นกรงเล็บ นี่เป็นกรงเล็บแบบนี้เลย เป็นไง โคตรเดือด แล้วก็มันจะตีสามฮิตครับ มันจะตีเป็นชุดนะ หนึ่ง สอง สาม ครับ สามเนี่ยมันจะตีเป็นกากบาท หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าโดนกรงเล็บนะครับ มันก็จะดูดนิดๆ นี่ ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเอียงหน่อยนึงเนี่ย ไม่โดนแล้วนะ เนี่ย ก็คือแบบอย่างเงี้ยไม่โดน แต่ถ้าเป็นคิซึเนะเนี่ย น่าจะโดนครับทุกคน ก็อันนี้มันไม่ดูดขนาดนั้นครับ ดูดประมาณทีเล็ก อ่า แล้วก็วงจะค่อนข้างใหญ่กว่านะ ประมาณนี้เลยครับทุกคน ต่อไปครับ เรามาดู skill แรกกันทุกคน สำหรับ skill แรกเนี่ย จะสามารถตัดฮาคิได้ครับ นี่ ปล่อยเลย ตูม <laughs> แต่ผมมองว่าชาร์จกับไม่ชาร์จก็ไม่ต่างกันนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวให้ดูความสวยก่อนครับ โคตรเท่ ปล่อย ตูม แล้วก็ถ้าไม่ชาร์จนะ ไม่ชาร์จผมมองว่ามันก็เหมือนกันนะทุกคน แบบไม่ได้มีอะไรพิเศษครับ ใช่ไหม เออ ผมไม่แน่ใจว่าแบบมันขึ้นอยู่กับระยะด้วยหรือเปล่านะ ลองไม่ชาร์จ ก็ไม่น่าเกี่ยวละ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ skill แรก ต่อไปครับ skill สอง skill สองนี่คือมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคน นี่ แล้วก็ติดเผาไหม้ด้วยครับ เห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งว่าใกล้ๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อ่ะ อันนี้ใกล้ๆนะ พุ่งปุ๊บ นี่ครับ เหวี่ยงลงพื้น โอ้โหโคตรสุด แล้วก็ skill นี้ไม่ตัดฮาคินะทุกคน เพราะว่ามันเป็น skill จับล็อกนะครับ ถ้าตัดฮาคิได้นี่ over จัด สำหรับ skill สองนะครับ มันจะมี trick อยู่ ก็คือมันสามารถเล็งได้ครับ ว่าเราจะปาไปตรงไหน ถ้าเราปาใส่คนน่ะ คนจะติดเผาครับ แล้วก็โดน damage ไปด้วย เดี๋ยวผมทำให้ดู ปุ๊บเล็ง ปัง เห็นไหมทุกคน ติดเผาหมดทุกคนเลย <laughs> ติดเผาหมดเลยนะครับ คือแบบว่า คือมันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆอะ แต่คือมันดีมากเลยนะ คือโดน damage พอๆกันเลย ติดเผาเหมือนกันด้วย นี่ อีกทีนึง เล็ง ปัง ดูครับ ติดเผา <laughs> ผมก็ชอบเลยไอ้ skill เนี้ย อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะทุกคนต้องขออภัยด้วย ต่อไปนะครับทุกคนก็จะเป็น skill C ครับสำหรับ skill C เนี่ยก็จะเป็นเหมือนผลมังกรปกติเลยครับ แต่จะเท่กว่า นี่แบบนี้เลย แล้วก็ต่อไปครับจะเป็น skill F เออลืมบอกไป skill C เนี่ยมันมันตัดฮาคิได้นะทุกคน ก็คือมันจะเป็นการ burn ฮาคิซะมากกว่า ก็คือแบบคือตัดจำนวนฮาคิที่มีอะประมาณนั้นครับ แล้วก็ต่อไปครับสกิล F สกิล F เนี่ยเอาไว้บินครับ นี่เลย ก็ถ้าทุกคนอยากติดไฟใช่ไหมให้บินต่ำๆแต่ติดไฟกับไม่ติดไฟความเร็วเท่ากันครับ ไม่มีไม่มีผลอะไร แล้วก็สกิล F เนี่ยสามารถกดใส่ศัตรูได้ด้วยครับ ก็คือมันจะพุ่งแล้วก็ต่อยรัวๆไอ้แบบนี้เลย แต่สกิล F ไม่ตัดฮาคิครับทุกคน ก็คือถ้าเป็นร่างมนุษย์เนี่ยจะมีแค่ Z แล้วก็ C เท่านั้นนะที่ตัดฮาคิได้ อ่ะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็มาเรามาดูร่าง transform กันดีกว่าทุกคน ก็คือร่าง transform นะครับ มันจะมีสอง stage stage แรกเนี่ยมันจะเป็นร่างไฮบริด ร่างไฮบริดเนี่ยก็คือไอ้หลอดของเราเนี่ยมันจะไม่กระพริบครับ มันจะเป็นหลอดสีเหลืองแบบเต็มหลอดนะ หรือจะเป็นเหลืองกึ่งกึ่งแดงก็ได้ แล้วแต่เลยทุกคน ก็คือให้มันเต็มหลอดไว้ก่อนอะเราก็จะสามารถแปลงร่างเป็นร่างไฮบริดได้ครับ ก็คือตัว V นั่นเอง นี่เป็นไง แปลงเป็นไฮบริดละ แล้วก็ไอ้ร่างไฮบริดของเรานะครับ ก็คือมี damage ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็อึดขึ้นนะครับ แล้วก็สำหรับร่างไฮบริดเนี่ยมี damage ด้วยนะทุกคน นี่จะให้ดู บึ้ม แล้วก็ตัวใหญ่ด้วยครับ เห็นไหม ตัวใหญ่มาก แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดู เอ็ม วัน ครับ นี่ เอ็ม วัน มันติดไฟด้วยนะทุกคน แต่ถ้าเป็นร่างปกติเนี่ยมันไม่ติดครับ แต่ถ้าเป็น เอ็ม วัน ในร่างไฮบริดติดไฟได้ แล้วก็ไฟที่พื้นเนี่ยไม่สามารถทำ damage ได้นะทุกคน นี่ครับ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ต่อไปครับ เรามาดูสกิล Z กัน สำหรับสกิล Z นะครับ ก็นี่เลย กดชาร์จเนี่ย ผมมองว่ามีผลนะ ทุกคนดูนะ บูม <laughs> ทุกคนคิดว่ามีผลไหม ผมมองว่ามีผลนะ อ่ะเดี๋ยวผมลองไม่ชาร์จ เห็นไหม นิดเดียวครับ คือแบบเล็กมาก แต่ดูผมชาร์จนะทุกคน แล้วก็อัดเลยครับ ตูม <laughs> ผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า ให้ทุกคนตัดสินใจกันเอาเองนะครับ ว่ามันช่วยหรือไม่ช่วย นี่ประมาณนี้ อ่ะ โอเค แล้วก็สามารถตัดฮาคิได้นะ สกิลนี้ครับ สกิล X ครับ สกิล X กดค้างจะเป็นอย่างนี้ ทุกคนดู เอฟเฟกต์โคตรอลังการ อลังการจัด แล้วดูครับ ไถ ปึ๊บ เล็ง ปัง ติดเผา ผมโคตรชอบเลย ไอ้สกิล X เนี่ย คือแบบเท่จัด แล้วก็ต่อไปครับ สกิล C เฮ้ย เดี๋ยวนะ สกิล X มันติดเผาไหม้อยู่แล้วปะ ผมจำไม่ได้ อ๋อ สกิล X มันติดเผาไหม้อยู่แล้ว ใช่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  ก็ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็สกิล C ครับ สกิล C เนี่ยจะนานขึ้น แล้วก็มีเอฟเฟกต์สายฟ้าเพิ่มเข้ามา ซึ่งเท่มากครับ แล้วก็สกิลนานมาก ดูครับ โคตรนานนะทุกคน นานจริง แต่เอฟเฟกต์เอ้ยไม่ใช่เอฟเฟกต์ดิ damage นะครับ damage ผมก็มองว่าก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะ อืม เท่าที่ดูไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะ ทุกคนดูใหม่ครับ โคตรนาน นานปะ นานจัดและเอฟเฟกต์อย่างสวยครับ แล้วก็ต่อไปครับจะเป็นสกิล F สกิล F ก็ปกติเลยทุกคน อ่ะ ใช่ครับ ปกติเลย ทีนี้ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นร่าง transform แบบเป็นมังกรแล้วนะ วิธีในการแปลงร่างนะครับ ก็คือให้ทุกคนเนี่ยเก็บจนหลอดมันกระพริบ ซึ่งไอ้วิธีในการเก็บหลอดเนี่ยก็คือเวลาทุกคนนะครับใส่ skill ใส่ศัตรูหรือว่าตีธรรมดาใส่ศัตรูเนี่ยหลอดมันก็จะเด้งเรื่อยๆ แล้วถ้าทุกคนไม่ทำอะไรกับมันนะหลอดมันก็จะไม่ลดครับ แต่ถ้าทุกคน skill แล้วว่าวอย่างนี้ เห็นไหมหลอดมันก็จะลด แต่ถ้าทุกคน skill โดนนะครับ หลอดมันก็จะเด้งเรื่อยๆ ซึ่งร่างมังกรเรามันก็จะอยู่เรื่อยๆเหมือนกันครับ อืม ประมาณนั้น โอเค ทีนี้เรามาแปลงร่างกันครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูไอ้มี damage ด้วยทุกคนไอ้แล้วดูมังกรตัวเบลเลอร์เลยทุกคนดูดิ ตัวโคตรใหญ่อะแต่ว่าไฟที่พื้นไม่มีไม่มี damage นะครับ แล้วก็จะมีกิมมิกนิดนึงก็คือเปิดปิดฮาคิได้ครับ ปิดฮาคิจะเป็นแบบนี้ หน้าตาเหมือนกอกอยเลยวะโคตรโคตรน่าเกลียดอะทุกคน น่าเกลียดมาก แต่พอเปิดฮาคินี่เท่เลยครับ ดูมีดูมีชาติตระกูล แล้วก็ถ้าจะบินนะ ให้ทุกคนกด spacebar ค้าง ฟึบ นี่บินครับ แล้วก็ปล่อย spacebar ได้นะ พอมันลอยแล้วอะประมาณนี้ แล้วก็เรามาดู เอ็ม วัน กันครับ เอ็ม วัน ของมังกรเนี่ย มันจะเป็นการพ่นไฟทุกคน นี่ ขยับได้นะ โคตรเท่อะดูครับ ไฟมอด ไฟมอดเออเอฟเฟกต์โคตรดี บอกเลย แล้วก็มันกดได้รัวๆเลยนะ ดู ดูดิ แล้วก็ศัตรูเนี่ยจะติดเผาไหม้ด้วยครับ เฮ้ยติดปะ ต้องติดสิ ติดไหมติดไหม เฮ้ยไม่ติดหรอ บั๊กปะเนี่ย เออ ไม่ติดได้ไงวะ เอาเป็นว่าก็ตามนั้นครับทุกคน ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ ต่อไปครับทุกคน เรามาดู skill กันดีกว่าครับ สำหรับ skill แรกของมังกรยุโรป นี่ สามารถชาร์จได้ครับ นี่ ดู hitbox ดิทุกคน วงแตก วงแตกอะบอกเลย ก็คือ skill นี้นะครับ พอมันชาร์จเนี่ย ระยะกับ damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้นครับ นี่ อันนี้ผมไม่ชาร์จนะ ระยะก็ประมาณเนี้ย อืม ระยะอยู่แค่นี้ครับ แต่เดี๋ยวทุกคนดูผมชาร์จนะ นี่บินขึ้นไปครับ แล้วก็ชาร์จ มาแล้วครับ ปึ๊บ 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 ตูม <laughs> hitbox โคตรกว้างอะทุกคน แล้วระยะนี่โคตรไกล เอาหายไป หายหมดเลย อ๋อ วงแตก ชอบมาก แล้วก็ต่อไปครับ skill X skill X ก็กดค้างจะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าปล่อยก็จะเป็นแบบนี้ อ่า ก็จะเป็นการกระพือปีกครับทุกคน คล้ายๆกับ skill สองของผลมังกรโมเดลเก่า นี่ บึ้ม ไอ้ skill Z กับ skill X เนี่ย ตัดฮาคิได้ทั้งคู่เลยนะ ย้ำนะครับว่าทั้งคู่เลย แล้วก็ skill C ครับ เอ้ย skill X เออ ใช่ใช่ใช่ มันตัดได้หมดเลยครับ แล้วก็ skill C ทุกคนดูนะ นี่ มันจะปล่อยลูกบอลขึ้นไปบนอากาศ แล้วมันจะแตกออกครับ ดู โคตรอลังการ อลังการจัด ตูม <laughs> คือแบบชอบมากอะ skill C คือแบบใช้ง่ายนะ ใช้ดีด้วย ผมมองว่าไอ้มังกรตัวเนี้ยครับ มันดีกว่ามังกรไคโดเยอะมากเลยนะทุกคน ทั้งแบบในเรื่องของ skill เรื่องของอะไรต่างๆนะครับ ผมลองใช้มา ใช่ คือมังกรตัวเนี้ย skill ใช้ง่ายมาก แล้วก็ต่อไปครับ จะเป็น skill F skill F เนี่ย มันจะเป็นเหมือนแบบ อ่ะ ผมให้ทุกคนดู อ่ะ ก็คือมันจะพุ่งเข้าไปนะครับ งัดศัตรูขึ้นกลางอากาศ ใช้หางฟาดลงมา แล้วก็กระทืบซ้ำครับ นี่ ปึ๊บ ฟาด กระทืบ ตุ้ม ประมาณนี้เลยทุกคน แต่คิดว่า skill F เนี่ย ไม่ตัดฮาคิครับ นี่ ประมาณนี้ แต่ถ้าให้ combo นะ มันก็น่าจะได้อยู่อะแต่มันสแปมเรื่อยๆก็ได้อยู่แล้วอะ <laughs> คือแรงจริง เผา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  อือ ผมชอบ skill C สุดละ คือมันใช้แล้วบินหนีได้นะ เออ โคตรดี ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับมังกรทางฝั่งยุโรปครับ ผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรอะเรียก wyvern เหรอ เออ ส่วนใหญ่เขาเรียก wyvern กันนะ แล้วก็จะมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับ ก็คือ skill V นี่ เวลาเรา transform ใช่ปะ ก่อนหน้าร่างที่เป็นมังกรอะเราเป็นอะไรนะครับ มันก็จะกลับมาร่างนั้น นี่แล้วเราก็ต้องกดอีกครั้งหนึ่งเพื่อกลับไปเป็นคน แต่ว่า ถ้าเราเก็บจนเต็มหลอดเลยนะ หลอดกระพริบครับ เราแปลงร่างเนี่ย มันจะกระโดดไปเป็นมังกรเลย แบบนี้ แล้วก็เวลาเราคืนร่างใช่ไหม มันก็จะกลับไปเป็นคนเลยครับ อ่ะ ประมาณนี้เลยทุกคน สำหรับการแปลงร่าง อีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือมังกรอ่ะ มันขี่ได้นะทุกคน แต่เหมือนกับว่าจะต้องไปทำ quest นะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่ามันต้องยังไงกันแน่ เดี๋ยวให้ชัวร์ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกอีกทีหนึ่ง แล้วก็มังกรนะครับ มันจะมี skin ซึ่งนี่เลยครับ ให้ทุกคนน่ะดูที่วิว นี่มันจะมี skin ให้ซื้อครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันหาได้ด้วยวิธีอื่นไหม นอกจากการซื้อด้วย Robux เนี่ยครับ ซึ่งมันก็จะมีทั้งสองแบบเลยนะ เอ่อ ตอนนี้ที่ผมใช้อยู่มันเป็นมังกรอะไรอะ่ะ ไม่รู้ว่าทุกคน แต่ผมคิดว่าไอ้มังกรตัวเนี้ยน่าจะใช้แก้วนะ ใช่ครับ ก็ skin ก็อยู่ในนี้แหละ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแก้วแบบแก้วไวน์ อืม skin สีก็น่าจะเหมือนกันครับ มีสิบสี่สีเหมือนกันเลย ก็ประมาณนี้นะทุกคน ซึ่งถ้าใครรู้ว่าสีปัญหาได้ยังไงก็คอมเมนต์ได้ครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้เลย ถ้าใครชอบหรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย